วรรณกรรมออนแอร์ เรื่อง ข้างหลังภาพ บทประพันธ์โดย ศรีบูรพา อ่านโดย จักรกฤษ ศิลปชัย สนับสนุนโดย ปานิแคนเดิล ผลิตและขายส่งเทียนหอมทุกชนิด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า หก หก สี่ เก้า เก้า
สิบเก้า ข้าพเจ้า ไม่ได้คิดฝันไปเลยแม้แต่น้อยว่าการไปเยี่ยมหม่อมราชวงศ์กีรติในครั้งนั้น จะเป็นการเปิดฉากแห่งกาลอวสานของเธอ และร้ายกาจอะไรเช่นนั้นเล่า ที่ฉากใหม่ได้ปิดลงในเวลาอันรวดเร็วนัก การแต่งงานระหว่างข้าพเจ้ากับปรีคู่มั่นได้กระทำลงตามวันเวลาที่ได้กำหนดไว้ ข้าพเจ้า จะไม่กล่าวถึงว่าการแต่งงานของเราได้เป็นไปอย่างเอิกเกริกมโหฬารเป็นที่ปลาบปลื้มยินดีแก่ตัวข้าพเจ้าและภรรยาของข้าพเจ้าเพียงใด ข้อที่ข้าพเจ้านึกเสียดายอยู่ไม่วายก็คือ หม่อมราชวงศ์กีรติมิได้มาในวันแต่งงานของเรา เธอให้คนถือหนังสือมาให้ข้าพเจ้าในตอนบ่าย บอกว่าเธอป่วยไม่สามารถจะมาได้และได้ประสาทพรมาในจดหมาย และได้บอกไว้ด้วยว่าจะมาเยี่ยมข้าพเจ้าเมื่อคลายป่วยแล้ว ข้าพเจ้าได้กะการไว้แล้วว่าจะพาภรรยาไปพักผ่อนที่หัวหินสักสองสัปดาห์ ก่อนจะลงไปหัวหิน ข้าพเจ้าได้พาภรรยาไปเยี่ยมหม่อมราชวงศ์กีรติที่บ้าน ซึ่งเป็นเวลาหลังจากแต่งงานแล้วสามวัน เธอบอกกับเราว่าค่อยคลายจากความป่วยไข้แล้วและตั้งใจจะไปเยี่ยมเยียนเราในเร็ววัน ข้าพเจ้าสังเกตเห็นได้ถนัดชัดเจนว่าเธอซูบเซียวลงไปกว่าปกติ เมื่อได้รับคำซักถามถึงอาการเจ็บป่วย เธอบอกว่ารู้สึกอ่อนเพลีย และในวันแต่งงานของเรานั้นมีอาการเป็นไข้ด้วย ในวันนั้นหม่อมราชวงศ์กีรติดูเสื่องซึมไป พูดน้อย เธอขอให้เราเล่าถึงความเป็นไปในวันแต่งงาน แล้วเธอก็นิ่งฟังและซักบ้างเป็นครั้งคราว และถามถึงความรู้สึกของปรีในวันแต่งงาน ข้าพเจ้าใช้เวลาเยี่ยมเธอในวันนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ลากลับ ด้วยเกรงว่าเธอจะไม่มีความผาสุกเนื่องด้วยยังไม่สบายเป็นปกติ ออกมาข้างนอก ปรีออกความเห็นว่า อ่อนหวานและยังสวย แต่ว่าดูเป็นคนลึกลับอยู่สักหน่อย สองเดือนผ่านไป เหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยความอกสั่นขวัญหายและเปิดเผยความลับทั้งมวลได้อุบัติขึ้นในเย็นวันหนึ่งของเดือนธันวาคม ในเย็นวันนั้น เมื่อข้าพเจ้ากลับจากที่ทำการมาถึงบ้าน และยังไม่ทันผลัดเครื่องแต่งกาย เด็กเข้ามาบอกว่ามีสุภาพสตรีผู้หนึ่งมาหา ต้องการพบข้าพเจ้าเป็นการด่วน ข้าพเจ้าจึงรีบไปพบในห้องรับแขก สุภาพสตรีผู้นั้นคือน้าของหม่อมราชวงศ์กีรติซึ่งนั่งคอยข้าพเจ้าอยู่ด้วยสีหน้าท่าทีที่เต็มไปด้วยความร้อนรนกระวนกระวาย คุณหญิงต้องการพบผมเป็นการด่วนหรือครับ ข้าพเจ้าเริ่มคำปราศัย คุณหญิงกำลังป่วยหนัก หล่อนพูด เมื่อผมไปพบครั้งหลังนั้น ก็กำลังสบายดีขึ้นแล้วไม่ใช่หรือครับ ข้าพเจ้าตั้งคำถามด้วยความตกใจและประหลาดใจระคนกัน นี่ป่วยเป็นอะไรไปอีก หล่อนเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่า หม่อมราชวงศ์กีรติได้ป่วยเป็นวัณโรคอ่อนๆมาประมาณสองปี เดิมทีก็เป็นที่เข้าใจกันว่า ถ้าได้รับการรักษาพยาบาลเป็นอย่างดีแล้ว อาการของโรคก็จะไม่กำเริบรุนแรงจนถึงจะเป็นอันตรายแก่ชีวิตโดยรวดเร็วและมีหวังว่าจะหายได้ แต่ต่อมาเมื่อสองเดือนล่วงแล้วอาการของโรคได้ผันแปรไปในทางรุนแรงขึ้น และในระยะ สองถึงสาม วันมานี้มีอาการหนักขึ้นอย่างเป็นที่น่าวิตกมาก มีไข้อย่างแรง มีอาการเพ้อเป็นครั้งคราว และในเวลาที่เพ้อนั้น มักจะพรรณนาถึงเมื่อครั้งไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเจ้าคุณสามีและออกชื่อข้าพเจ้าเนืองๆ เวลามีคนไปเยี่ยมและยังไม่ทันจะออกนามเธอมักจะถามทุกครั้งว่า นพพรมาเยี่ยมฉันหรือ เธอถามในเวลาที่มีสติ หล่อนเล่าให้ข้าพเจ้าฟังต่อไป เมื่อตอบว่าไม่ใช่ เธอก็ถอนใจใหญ่และไม่พูดอะไร ครั้นดิฉันถามว่าต้องการพบคุณนพพรหรือเธอก็ส่ายหน้าและซ้ำกำชับแข็งแรงว่าอย่าไปตามนพพร อย่าไปรบกวนความสุขของเขาเป็นอันขาด แต่เมื่อมีคนมาเยี่ยมอีก เธอก็ถามถึงคุณอีก ดิฉันเชื่อแน่ว่าเธอต้องการพบคุณอย่างที่สุด แต่ดิฉันก็ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดเธอจึงไม่ให้มาตาม ดิฉันสงสารเธอเหลือเกิน และทนดูต่อไปไม่ได้จึงได้ปลีกเวลามาพบคุณ แต่ดิฉันไม่ได้บอกให้เธอทราบ ดิฉันหลอกเธอว่าหมอให้มาซื้อยาและหมอทราบความจริงดีว่าดิฉันจะไปไหน ข้าพเจ้าแทบไม่เชื่อว่าการจะเป็นไปจริงตามนั้น เหตุใดหม่อมราชวงศ์กีรติจึงล้มเจ็บลงอย่างหนักโดยเร็วพลันนัก และเหตุใด เธอจึงเพ้อพูดออกนามข้าพเจ้ามิหยุดหย่อน แต่เหตุการณ์ก็เป็นไปจริงตามที่คุณน้าของเธอได้เล่าให้ฟังทุกประการ ข้าพเจ้าไม่ได้ซักถามอะไรอีก เมื่อผู้เล่าได้เล่าจบลง ข้าพเจ้าตกใจและเป็นห่วงชีวิตของเธออย่างยิ่ง เรารีบตรงไปบ้านหม่อมราชวงศ์กีรติทันที ใกล้จะถึงบ้านข้าพเจ้าได้รับกำชับว่าอย่าได้แพร่งพรายให้เธอทราบเป็นอันขาดว่า ได้มีผู้มาตามข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้ารับคำอย่างมั่นคง คุณนายผู้นั้นนำข้าพเจ้าไปพักในห้องรับแขก สักครู่หนึ่งนายแพทย์ผู้ทำการรักษาพยาบาลหม่อมราชวงศ์กีรติ ได้เข้ามาสนทนากับข้าพเจ้า ท่านนายแพทย์ได้บอกให้ข้าพเจ้าทราบว่า อาการของคนไข้อยู่ในที่หมดหวัง จะเร็วหรือช้าเท่านั้น ข้าพเจ้าได้ทราบจากท่านนายแพทย์ด้วยว่า พวกญาติของหม่อมราชวงศ์กีรติทุกคน ลงความเห็นว่า เราทั้งสองคงจะต้องมีความสัมพันธ์ต่อกันเป็นพิเศษ และโดยเหตุฉะนั้น หม่อมราชวงศ์กีรติ ก็ควรจะได้พบข้าพเจ้าสักครั้งหนึ่งก่อนจะตาย ข้าพเจ้านั่งฟังอยู่โดยอาการสงบสำรวม ในใจเต็มตื้นไปด้วยความกรำสดโศกสุดที่จะพรรณนา ข้าพเจ้ารอคอยอยู่ประมาณสิบนาที คุณนายผู้นั้น จึงได้ออกมาพบและรายงานให้ทราบว่า ข้าพเจ้ามาเหมาะกับเวลา เพราะว่าหม่อมราชวงศ์กีรติกำลังมีสติค่อนข้างเป็นปกติ คุณหญิงพร้อมที่จะให้ผมเข้าไปพบหรือยัง ข้าพเจ้าถาม โปรดคอยอีกสักครู่เถิดค่ะเธอกำลังแต่งตัว เอ๊ะ ทำไมต้องแต่งตัว ข้าพเจ้าอุทานด้วยความแปลกใจ ก็คุณนายบอกผมว่าคุณหญิงเจ็บหนักไม่ใช่หรือครับ ทั้งนายแพทย์ก็ยืนยันเช่นนั้น คุณนายนั่งลงแล้วเล่าเรื่องให้เราฟัง คุณหญิงกำลังเจ็บหนัก ถูกแล้วค่ะ และดิฉัน ก็ไม่ทราบว่าเหตุใดเธอจึงจะต้องแต่งตัว ดิฉัน ได้ท้วงว่าคุณนพพรมิตรสนิทของเธอมาเยี่ยม ไม่จำเป็นจะต้องเอาใจใส่ในการแต่งตัวอะไร เธอยิ้มตอบเป็นครั้งแรกที่ดิฉันเห็นเธอยิ้มอย่างมีชีวิตจิตใจนับแต่เธอล้มเจ็บหนักเป็นต้นมา เธอตอบคำท้วงของดิฉันว่า เป็นการจำเป็นมากที่ฉันจะต้องแต่งตัวอย่างสะสวยเพื่อรับรองมิตรที่รักของฉัน สุธาน จงช่วยแต่งตัวให้พี่ เธอหันไปพูดกับน้องสาวของเธอ แต่งอย่างดีที่สุด ตามที่เธอทราบแล้วว่า พี่พอใจอย่างไร แต่งผมให้พี่ใหม่ และทาริมฝีปากตามแบบของพี่ แล้วไปขนเสื้องามๆในตู้มาให้เลือกดู สุธาน จงช่วยชุบพี่ให้งามอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่พี่จะตาย เธอยิ้มอย่างอ่อนแรง แต่ว่าดิฉันกับสุธานน่าเศร้าและแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้ด้วยความสงสารอย่างจับใจ ในที่สุด เราก็จำต้องยอมผ่อนตาม ความประสงค์ของเธอ นี่สุธานกำลังแต่งตัวให้เธออยู่ค่ะ ขณะที่เล่านั้นมีน้ำตาคลออยู่ในดวงตาของผู้เล่า และเห็นได้ว่าได้พยายามกล้ำกลืนอาการสะอื้นไว้อย่างเต็มที่ ท่านนายแพทย์ก้มหน้าฟังด้วยกิริยาสงบ เธอถามดิฉันว่า ได้บอกหรือเปล่าว่าฉันเจ็บหนักใกล้จะตาย คุณนายเล่าต่อไป ดิฉันจำต้องพูดเท็จเพื่อเอาใจเธอ เพราะรู้ดีว่าเธอไม่ประสงค์ให้คุณทราบว่าเธอเจ็บหนัก แล้วเธอพูดด้วยความพอใจว่า ดีมากคุณน้าขอให้บอกนพพรเพียงว่า ฉันไม่ค่อยสบาย อย่าให้เขาตกอกตกใจ เมื่อคุณนายหยุดเล่า เราทั้งสามคนก็พากันนิ่งเงียบกริบ โอ้ อากาศในห้องรับแขก เต็มไปด้วยความโศก และวิเวกวังเวง สักครู่ คุณนายก็ลุกไปเพื่อไปดูว่าหม่อมราชวงศ์กีรติแต่งตัวพร้อมแล้วหรือยัง ประมาณสิบนาทีต่อมา หล่อนมาบอกข้าพเจ้าว่าพร้อมแล้ว และนำข้าพเจ้าไปยังห้องคนเจ็บ ระหว่างที่เดินไปนั้น ข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าเหงาใจประหนึ่งว่ากำลังเดินไปเยี่ยมศพของคนที่รักที่สุดคนหนึ่งมากกว่าจะไปเยี่ยมบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ หม่อมราชวงศ์กีรตินอนเจ็บอยู่ในห้องนอน เมื่อข้าพเจ้าย่างเท้าก้าวล่วงธรณีประตูห้องเข้าไปนั้น ข้าพเจ้า งงไปชั่วขณะหนึ่ง ข้าพเจ้า มุ่งคิดไปแต่ว่า จะต้องเผชิญกับภาพของคนเจ็บที่ใกล้จะตาย นอนอยู่ในห้องที่ออกจะขมุกขมัวด้วยอับอากาศ เกลื่อนไปด้วยขวดยาและมีคนสองสามคนนั่งดูอาการอยู่ ฟูมฟายไปด้วยน้ำตา แต่มโนภาพของข้าพเจ้า คลาดจากความจริงไปหมด ภายในห้องนั้นเปล่งปลั่งไปด้วยแสงสว่างของยามเย็นเวลาประมาณห้าโมง ซึ่งสาดเข้ามาทางหน้าต่างทุกบานซึ่งเปิดอ้าออกเต็มที่ หม่อมราชวงศ์กีรตินั่งอยู่บนที่นอน หลังพิงหมอนด้านหัวเตียง เหยียดเท้าไปตามส่วนยาวของเตียง มีผ้าขาวลวดลายศิลปะแบบจีนสีเขียวคลุมกายท่อนล่าง สวมเสื้อสีเดียวกับลวดลายของผ้าคลุมนั้น และยังมีเสื้อคลุมกำมะหยี่สีดำสวมอยู่อีกชั้นหนึ่ง เป็นการปกป้องกำบังมิให้ข้าพเจ้าได้แลเห็นส่วนต่างๆแห่งร่างกายซึ่งจะชวนให้ลงความเห็นได้ว่า ร่างนั้นกำลังเคลื่อนเข้ามาอยู่ใกล้แดนมรณะเต็มที่แล้ว ทรงผมและดวงหน้าได้รับการตกแต่งอย่างประณีตบรรจง สามารถพรางความเหี่ยวแห้งทรุดโทรมอันแทบจะถึงซึ่งพินทนาการไว้ได้ในชั่วขณะที่ได้เหลือบดูไปแต่ผัดผาด รูปสามเหลี่ยมสีแดงสามรูปบนริมฝีปากงามคู่นั้น แทบจะทำให้ข้าพเจ้าหลงไปว่า หม่อมราชวงศ์กีรติมิได้ประสบความป่วยเจ็บแต่อย่างใดเลย บนโต๊ะเล็กๆข้างเตียง ตั้งแจกันแก้วเจียระไน บรรจุช่อคริสต์มาสสีแดงสดชื่นระรื่นตา ที่ริมหน้าต่างข้างเตียงนอน มีกรงนกคีรีบูนแขวนอยู่สองกรง เจ้านกน้อยกำลังโลดเต้นและส่งเสียงร้องอยู่อย่างผาสุก ทุกสิ่งทุกอย่างภายในห้องได้รับการตกแต่งจัดไว้อย่างสวยงาม ไม่มีร่องรอยว่าจะเป็นห้องของบุคคลที่กำลังเจ็บหนัก ใกล้ถึงการอวสานเลย ข้าพเจ้า แทบจะสงสัยไปว่า นี่ถูกหลอกหรืออย่างไร เมื่อเหลือบเห็นข้าพเจ้าเข้ามายืนอยู่ในห้อง หม่อมราชวงศ์กีรติได้วางหนังสือที่ถืออยู่ในมือไว้ข้างกาย เพื่อจะแสดงให้ข้าพเจ้าเห็นว่า เธอกำลังอ่านหนังสืออยู่ ก่อนหน้าที่ข้าพเจ้าจะเข้าไป นพพร เชิญนั่งที่นี่ เธอชี้เก้าอี้ที่ตั้งไว้ริมเตียง ฉันไม่สบายไปนิดหน่อย จึงต้อนรับเธอบนที่นอน ได้สดับเสียงเธอข้าพเจ้าใจหายวาบ เพราะว่าเสียงนั้นแหบแห้งและแผ่วเบาจนแทบจะไม่ได้ยินถนัด ข้าพเจ้าเดินไปนั่งลงบนเก้าอี้ด้วยกิริยาสงบ ผมมาเยี่ยมคุณหญิงด้วยความคิดถึง ขอบใจมาก ฉันรู้ว่าเธอยังไม่ลืมฉันเสียทีเดียว เธอยิ้มอย่างชื่นใจ พลางเอี้ยวศีรษะไปทางสุภาพสตรีสาวผู้หนึ่งซึ่งยืนคอยระแวดระวังเธออยู่ด้านหัวเตียง นี่สุธานน้องสาวของฉัน เป็นผู้ซึ่งประสบความรักและความสุขในการแต่งงาน ตามที่ฉันเคยพูดถึง ข้าพเจ้าก้มศีรษะให้สุธาน ทุกคนจะออกไปพักข้างนอกก่อนก็ได้ รวมทั้งสุธานด้วย หม่อมราชวงศ์กีรติพูดต่อไป ปล่อยฉันไว้กับนพพรแต่ลำพัง คนเหล่านั้นมองดูตากันส่วนข้าพเจ้าสงบนิ่ง ขออย่าเป็นห่วง เพราะว่าฉันไม่ได้ป่วยเจ็บนักหนาอะไร สุธานเดินมาปรึกษากับคุณน้าสักครู่หนึ่ง ท่านนายแพทย์เข้ามากระซิบบอกข้าพเจ้าว่า อย่าอยู่สนทนากับเธอนานนักจะทำให้เธออ่อนเพลียมากเกินไป เมื่อทุกคนออกไปนอกห้องแล้ว หม่อมราชวงศ์กีรติทอดสายตามองมาทางข้าพเจ้าด้วยแววตาที่แสดงว่ามีความผาสุก ข้าพเจ้าลากเก้าอี้เข้าไปจนชิดเตียง ฉันไม่คิดเลยว่าจะได้พบเธอในวันนี้ ฉันไม่คิดว่าจะได้พบเธออีกเลยแม้จะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของฉัน ในตาของเธอจ้องมองข้าพเจ้าอยู่ไม่วาง เดี๋ยวนี้ผมก็ได้มาอยู่ต่อหน้าคุณหญิงแล้ว และผมจะอยู่ตลอดไป ตราบเท่าที่คุณหญิงต้องการ ข้าพเจ้าตอบด้วยเสียงหนักแน่น เป็นไปไม่ได้ดอกนพพร เพราะว่าเธอไม่ใช่ของฉัน ผมไม่เข้าใจว่าคุณหญิงหมายความว่าอะไร ถูกแล้ว เธอไม่ควรจะเข้าใจ เพราะว่าเธอไม่เคยเข้าใจฉันเลย นับแต่วันแรกที่เราได้รู้จักกัน ดูเหมือนความรู้สึกเย้ยหยันจะได้ปรากฏขึ้นในแววตาของเธอ โปรดบอกผมว่ามีอะไรอีกบ้างที่ผมยังไม่เข้าใจ เธอไม่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง เธอไม่เข้าใจทั้งหมด ไม่เข้าใจแม้แต่ตัวของเธอเอง ข้าพเจ้าแปลความหมายของเธอไม่ออก ข้าพเจ้ามองดูเธอด้วยความฉงนสนเท่ใจ ขณะนั้นเธอสอดมือลงไปใต้หมอนอีกใบหนึ่งและล้วงเอากระดาษภาพแผ่นหนึ่งมาถือไว้ในมือ นี่เป็นภาพที่ฉันได้วาดขึ้นด้วยฝีมือของฉันเองภายหลังที่ฉันกลับจากญี่ปุ่น ฉันขอมอบภาพนี้ให้เป็นของขวัญในการแต่งงานของเธอ ข้าพเจ้ารับมาพินิจดูด้วยความสนใจ ภาพนั้นวาดด้วยสีน้ำ แสดงถึงภาพลำธารที่ไหลผ่านเชิงเขาแห่งหนึ่งซึ่งมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่หนาทึบตามลาดเขา อีกด้านหนึ่งของลำธารเป็นทางเดินเล็กๆผ่านไปบนชะง่อนหิน บางตอนก็สูงบางตอนก็ต่ำ ตะปุ่มตะป่ำไปด้วยก้อนหินใหญ่น้อย มีพันไม้เลื้อยและดอกไม้ป่าสีต่างๆบนต้นเล็กๆขึ้นอยู่เรียงรายตามหินผานั้น ไกลออกไปบนหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง อยู่ต่ำลงไปจนเกือบติดลำธาร แสดงภาพของคนสองคนนั่งอยู่ ภาพนั้นเป็นภาพที่วาดให้เห็นในระยะไกล ตอนล่างของมุมหนึ่งเขียนไว้ด้วยตัวหนังสือเล็กๆว่า มิตาเกะ ข้าพเจ้าพยายามจะค้นคว้าความหมายของหม่อมราชวงศ์กีรติในการที่ให้ของเล็กน้อยสิ่งนั้นแก่ข้าพเจ้า ฝีมือไม่ดีดอกนพพร แต่ว่ามีชีวิตและดวงใจอยู่ในภาพนั้น มันจึงสมที่จะเป็นของขวัญในวันแต่งงานของเธอ เมื่อข้าพเจ้าเงยหน้าขึ้นสบตาเธอ เธอถามว่า จำได้ไหมนพพร ว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นั่น ข้าพเจ้าระลึกเห็นเหตุการณ์ที่เขามิตาเกะได้อย่างแจ่มกระจ่าง และข้าพเจ้า กำลังจะเข้าใจความหมายของหม่อมราชวงศ์กีรติได้รางๆ ความรักของผมเกิดที่นั่น ข้าพเจ้าตอบ ความรักของเรานพพร พูดแล้วเธอหลับตา และพูดต่อไปอย่างแผ่วเบาเหลือเกิน ความรักของเธอ เกิดที่นั่น และก็ตายที่นั่น แต่ของอีกคนหนึ่ง ยังรุ่งโรจน์อยู่ในร่างที่กำลังจะแตกดับ น้ำตาไหลซึมออกมาจากเปลือกตาที่ยังปิดอยู่ หม่อมราชวงศ์กีรติ นั่งนิ่งสงบ ไปด้วยหมดแรง ข้าพเจ้าพินิจดูร่างนั้น ด้วยความรัก ความอาลัยแทบใจจะขาด อีกเจ็ดวันต่อมา หม่อมราชวงศ์กีรติ ก็ถึงแก่กรรม ข้าพเจ้าอยู่ต่อหน้าเธอ พร้อมด้วยบรรดาญาติของเธอ ในระหว่างชั่วโมงอันมืดครึ้มนั้น ก่อนหน้าจะสิ้นใจ เธอขอดินสอกับกระดาษ เธอต้องการจะพูดประโยคสุดท้ายกับข้าพเจ้า แต่หมดเสียง หมดเรี่ยวแรง เธอจึงเขียนลงบนกระดาษว่า ฉันตายโดยปราศจากคนที่รักฉัน แต่ฉันก็อิ่มใจว่าฉันมีคนที่ฉันรัก
สนับสนุนโดย ปานิแคนเดิล ผลิตและขายส่งเทียนหอมทุกชนิด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า หก หก สี่ เก้า เก้า วรรณกรรมออนแอร์ เรื่อง ข้างหลังภาพ บทประพันธ์โดยศรีบูรพา อ่านโดย จักรกฤษ ศิลปชัย